พาไปดูเหตุระทึกช่วงกลางวันแสกๆค่ะ มีหนุ่มเวียงเชียงรุ้งค่ะ ซิ่งรถจักรยานยนต์ไร้ป้ายทะเบียน มีท่าทีพิรุธยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจและหลบหนีเข้าบ้าน สุดท้ายค่ะจนมุมพร้อมกับยาบ้า เก้าสิบห้า เม็ดและปืนไทยประดิษฐ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายค่ะนำกำลังชุดสืบสวน สายตรวจและจราจร ออกกวาดล้างผู้มีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ที่บริเวณถนนสายบ้านป่าเลาบ้านร่องหวาย หมู่ สาม ตำบลดงมหาวัน อำเภอเวียงเชียงรุ้ง พบชายต้องสงสัยค่ะชื่อนายธินพัฒน์หรือเอ็กซ์ขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน มีท่าทีพิรุธเจ้าหน้าที่ค่ะจึงแสดงตัวเข้าตรวจสอบ แต่ผู้ต้องหาค่ะกลับทิ้งรถแล้ววิ่งหลบหนี ระหว่างถูกไล่ติดตามค่ะนายธินพัฒน์ได้ใช้อาวุธปืนพกสั้นขนาด สิบเอ็ด มอมอ ยิงใส่เจ้าหน้าที่หนึ่งนัด ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บทำให้สถานการณ์ตึงเครียดกลางชุมชนค่ะ
เจ้าหน้าที่นะครับไล่ติดตามอย่างกระชั้นชิดครับจนพบว่าผู้ต้องหาได้หลบหนีเข้าไปภายในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลดงมหาวันจึงประสานบิดาของผู้ต้องหาเข้าร่วมเจรจาก่อนยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นภายในบ้านพบของกลางจำนวนมากครับได้แก่ยาบ้า เก้าสิบห้า เม็ดอาวุธปืนพกสั้นขนาด สิบเอ็ด มอมอแบบไทยประดิษฐ์ไม่มีหมายเลขทะเบียนหนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนหกนัด
ผู้ต้องหาค่ะให้การรับว่ายาบ้าและอาวุธปืนเป็นของตนเองทั้งหมด พร้อมทั้งยอมรับว่าได้ซื้อยาบ้ามาจำนวน หนึ่งร้อย เม็ดจากพื้นที่ตำบลแม่ยาว อำเภอเมืองเชียงราย และเสพไปแล้ว ห้า เม็ด โดยผลตรวจปัสสาวะเบื้องต้นค่ะพบสารเสพติดในร่างกาย เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเวียงเชียงรุ้งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ